ครับเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยของจังหวัดปทุมธานี ในวันนี้นะครับ ผมได้รับคำสั่งมอบหมายนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับพร้อมทั้งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 4 นะครับได้มีให้มาทำความเข้าใจกับประชาชนในจังหวัดปทุมธานีนะในข้อมูลที่สามารถที่จะเปิดเผยได้เพื่อประโยชน์ให้กับประชาชนรับทราบในการดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้ติดจากโรคโควิด -19 นี้ แล้วก็ไม่ให้ตื่นตระหนกในข้อมูลข่าวสารที่อาจจะคลาดเคลื่อนตามข้อมูลตามเฟซตามอะไรที่ยังไม่ถูกต้องที่ชัดเจนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะถึงวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็ข้อมูลของเรานะการเฝ้าระวังโรคโควิด -19 เนี่ยมีการเฝ้าระวังหมายถึงผู้ป่วยข้อสงสัยนะครับอยู่ 142 รายนะผู้ป่วยสงสัยเนี่ยเราก็มีการตรวจตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้ผลเนี่ยออกเกือบทั้งหมดแล้วนะครับที่รอผลอยู่ยังเหลือแค่ 8 รายที่รอผลอยู่ ผลออกทั้งหมดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผลจะเป็นลบนะครับ negative ไม่ติดเชื้อ ก็เราก็มีติดเชื้อน้อยมากนะตอนนี้มีติดเชื้ออยู่แค่ 2 รายเท่านั้นเองนะครับ2 รายเท่านั้นเองไม่มากนะครับไม่เหมือนตามข่าวที่ตื่นตระหนกกัน 2 รายเนี่ยก็ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะก็ยังอาการโดยทั่วไปเนี่ยอาการ ปกติไม่มีอาการรุนแรงนะที่เราให้อยู่โรงพยาบาลเพื่อเราต้องการเฝ้าระวังไว้ เพื่อไม่ให้ออกไปแพร่เชื้อข้างนอกนะครับแต่อาการโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นโรคโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็สามารถกลับบ้านได้ แต่โรคนี้เราให้อยู่โรงพยาบาลเพื่อ กักตัวไว้ไม่ให้แพร่เชื้อกับคนอื่น ซึ่งในตามข่าวนะครับก็มีข้อมูลตรงนู้นตรงนี้จากบริษัทนู้นบริษัทนี้เนี่ยตามข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ย2รายนี้ก็ไม่ได้มาจากบริษัทเป็นบุคคลทั่วไปนะฮะที่ผลออกมาเนี่ยเป็นลบนะครับ ซึ่งคิดว่าเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ ว่ามีผลแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยที่สอบถามมาเยอะเนี่ยผมก็เมื่อได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขก็แจ้งให้ทราบ เราก็มีการเฝ้าระวังนะในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยหมายถึงว่ากลุ่มที่ใกล้ชิดมากๆ เช่นอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เป็นเพื่อนอยู่ใกล้ชิดกันมากเนี่ยเราก็ต้องตรวจทางผลปฏิบัติการทุกห้องปฏิบัติการทุกรายนะครับ ซึ่งเรามีขั้นตอนการตรวจอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดเราก็ตรวจครบทุกรายเลยนะครับ ที่ว่าเสี่ยงสูงเนี่ยก็ผลแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นลบไม่มีผลบวกเลยนะครับ ส่วนเสี่ยงต่ำหมายถึงว่าอาจจะแค่พูดคุยกันอาจจะพบปะกันไม่มีการสัมผัสใกล้ชิดเนี่ยเราก็เฝ้าระวังไว้ 14 วันว่าให้เขาไม่จำเป็นก็อย่าออกไปอยู่สู่ชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาการก็ไม่มีอาการอะไรนะอาการปกติ โดยสรุปภาพรวมในจังหวัดปทุมธานีเราเนี่ย สถานการณ์ก็เป็นสถานการณ์ที่โดยทั่วๆไปถือว่าน้อยมากนะเมื่อเทียบกับในระดับประเทศนะครับ ก็ขอให้ประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี ไม่ต้องตื่นตระหนกตื่นกลัวไปนะมีข่าวตรงนู้นตรงนี้ทางเฟซนิวทางอะไรเนี่ยคิดว่ารอฟังข่าวจากทางราชการเป็นหลักดีกว่า และ2รายเนี่ยที่ว่าผล เป็นบวกเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงไปหลายวันแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าทางจังหวัดก็ยังไม่ได้รับมอบหมายให้แถลงก็ไม่ได้แถลงนะครับ ก็โดยภาพรวมคือ2รายนี้ก็เป็นข้อเคสเก่าๆไม่ใช่เคสใหม่นะณวันนี้ก็คือเป็นเคสเก่าที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงมาหลายวันแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นที่ปทุมธานี ก็ตอนนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับประชุมไปเราประชุมมาหลายครั้งมากแล้วนะครับ มาตรการที่ออกมาเนี่ยเราก็มีเน้นย้ำข้อสั่งการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เรามีภารกิจสำคัญที่สุดคือ ตอนนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้ออกคำสั่งนะครับปิดสถานบริการตามมาตรการของส่วนกลางเนี่ยแจ้งให้ทางจังหวัดทำนะครับ ซึ่งทางตำรวจภูธรโดยท่านผู้การตำรวจเนี่ยท่านก็ได้เน้นย้ำนะให้ตำรวจในจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเข้าไปเฝ้าระวังสถานบริการทุกแห่งที่ตามประกาศของส่วนกลางกับทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยให้ปิดสถานบริการอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้ มีการแพร่เชื้อเกิดขึ้นในวงกว้างนะครับ ซึ่งนี้ก็มีการดำเนินการแล้วตามข้อสั่งการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่สำคัญคือผีน้อยเนี่ยตามข้อสั่งการเนี่ยเรามีคณะกรรมการระดับอำเภอโดยท่านนายอำเภอเป็นประธาน แล้วก็สาธารณสุขอำเภอเนี่ยเป็นเลขานุการเนี่ยเราก็รับข้อมูลจากตม.ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยแจ้งข้อมูลมาว่ามีผีน้อยจากประเทศเสี่ยงเนี่ยเราก็มีการเข้าไป เฝ้าระวังนะเดี๋ยวมีเครือข่ายท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ แล้วก็ สาธารณสุขอำเภอนะเป็น หน่วยงานหลักที่จะเฝ้าระวังว่า เช่นเขาเข้ามาที่บ้านแล้วเนี่ย จากการส่งข้อมูลจากตม.เนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์แจกให้ เช่นมีปรอท มีแมสกันหน้ากากครบ 14 วันนะครับ แล้วก็มีเจลล้างมือให้นะ แล้วเราก็มีการเฝ้าระวังโดยการติดตามทุกวัน มีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ หรืออาจจะไปเยี่ยมแต่อาจจะเยี่ยมห่างๆนะครับ อาจจะให้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วคุยกันทางโทรศัพท์ อาจจะไม่เข้าไปใกล้ชิดมาก เพื่อป้องกันการติดต่อ แต่เพื่อเน้นย้ำว่าเขาอยู่บ้านนี้จริงๆนะครับ ตอนนี้มาตรการคือเราเฝ้าระวังไว้ ถ้าเกิดหนีเนี่ยหรือว่าไม่ทำตามมาตรการที่กำหนดเนี่ยเราจะแจ้งคณะกรรมการอำเภอหรือท่านนายอำเภอเป็นประธานให้ใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับ ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วว่าต้องใช้มาตรการตามกฎหมายว่าให้เขาอยู่เพื่อไม่ออกแพร่เชื้อ ส่วนเรื่องอาหารเธออาหารเขาขาดอาหารเช่นเขาอยู่บ้านคนเดียวจริงๆญาติไม่สามารถออกมาซื้อได้เนี่ยเราก็จะให้ท้องถิ่น สนับสนุนอาหารให้โดยใช้งบประมาณท้องถิ่น โดยเอาอาหารไปให้เขาโดยที่ไม่ต้องออกมาซื้อ ในกรณีที่ญาติไม่มีหรือว่าไม่มีอาหารจริงๆนะครับ ซึ่งคิดว่ามาตรการตรงนี้เราก็มีข้อมูลอยู่พอสมควรก็ตม.ก็ส่งข้อมูลให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกวันเรียลไทม์เลย พอส่งข้อมูลมาปุ๊บแล้วก็ส่งให้อำเภออำเภอก็ตามก็เฝ้าระวัง ใครขัดขืนก็ดำเนินการตามกฎหมายตามข้อสั่งการนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีการซ้อมแผนนะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานการซ้อมแผนบนโต๊ะ Table Top Exercise เราก็มีการซ้อมว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 เนี่ย ถึงขั้นสุดท้ายเลยเนี่ยเราจะทำไงกันบ้าง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมตั้งแต่ระดับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการนะครับที่เกี่ยวข้องมีทั้งท้องถิ่นนะครับ มีเจ้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลทุกแห่งสาธารณสุขอำเภอ แล้วก็ของส่วนที่เกี่ยวข้องที่เป็นส่วนของสารกลางจังหวัดเนี่ยก็วันนี้ก็มีการพูดคุยกันว่าเตรียมความพร้อมของปทุมธานีว่าถ้ามีประเด็นอะไรเนี่ยเราจะทำยังไงกันนะครับ ซึ่งคิดว่าวันนี้ก็มีการพูดคุยกันชัดเจนว่าเรามีความพร้อมนะครับ ช่วงนี้นะครับปทุมธานีเน้นย้ำนะว่า มีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกไหลหรือว่าหายใจลำบากเนี่ยให้ท่านอยู่บ้านเลยนะครับ ไม่ต้องพิสูจน์ว่าท่านมาจากพื้นที่ไหนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับเน้นย้ำว่าให้อยู่บ้านนะครับมันมีไข้ให้เฝ้าระวังตัวเองอยู่บ้าน ไม่ควรออกมาในที่ชุมชนนะครับ แล้วก็ในที่ชุมชนไม่จำเป็นก็อย่ามีการรวมกลุ่มกันมากนะครับ ถ้ามีการรวมกลุ่มมากๆจริงๆก็อยู่ห่าง 2 เมตรนะ แต่ที่สำคัญที่คือล้างมือบ่อยๆนะครับ ล้างมือบ่อยจะป้องกันได้ดีที่สุด ล้างมือ ก็โดยใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่จะป้องกัน แต่ดีที่สุดคือมีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกให้อยู่บ้านเลย แล้วก็ถ้าจำเป็นออกมาในชุมชน ก็เราต้องถือว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสติดโรคกันหมด เราต้องอยู่ห่างเขา จะประชุมก็ให้นั่งประชุมห่างกันนะ อันนี้ก็จะช่วยได้ แต่ดีที่สุดคือ ไม่ควรจัดนะ ช่วงนี้ก็มีงานควรเลื่อนได้ก็เลื่อนไปก่อน ดีที่สุดจนกว่ามาตรการจะเข้าสู่ภาวะปกติ คณะแพทย์พยาบาลของจังหวัดปทุมธานีก็ขวัญกำลังใจก็ดีอยู่นะ ก็มีการไปผมก็ไปมอบหมายหน้าที่ทุกส่วนนะครับว่าให้ทุ่มเทงานทำในช่วงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มี Incentive นะขวัญกำลังใจมาเรื่องค่าตอบแทนเรื่องการดำเนินการเนี่ยทางเครื่องไม้อุปกรณ์เนี่ยก็สนับสนุนเต็มที่นะครับผมก็ลงไปช่วยดูถ้ามีปัญหาก็ให้แจ้งมาผมจะลงไปช่วยแก้ไขถ้ามีปัญหาผมก็อาจจะแจ้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าแจ้งท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 4เพื่อให้รับทราบปัญหาแล้วท่านจะไปแจ้งที่ส่วนกลางต่อไป ซึ่งคิดว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดปทุมธานีเนี่ย ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ คล้ายๆว่าเล็กน้อยควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ต้องตื่นตระหนกนะประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีให้ท่านฟังข่าวสารของราชการเป็นหลักดีกว่านะอย่าไปฟังเฟคนิวบางทีประชาชนก็เข้าใจไม่ถูกไปพูดกันไปอะไรเนี่ยเราจะทำให้ตื่นตระหนกกันไปเองนะครับก็ขอทำความเข้าใจไว้นะครับขอบคุณมากครับ